เอาหลังนี้ก็กินพี่น้องนี่ครับ ยึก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 พี่น้อง สงสัยที่ถึกแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่มักหาอยู่หากินนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel นะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ พาให้พี่น้องเลาะทงลงทาครับพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าของเฮานะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพาพี่น้องมาตกปลานะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ เบิ่งสภาพหมายครับพี่น้องครับ
มักหัวอาหารมัน ทิ้งไว้ก่อน
อันนี้บ่
จังสิมายก โอ้ยหัวอาหารอยู่
นี่นำเบ็ดมาหาคันนะครับ พี่น้องครับ คุณครับฟังพุ่น สองครับ อยู่ที่สามครับพี่น้องครับ ด้านหลังผมนะครับ มื้อนี้ครับหมู่สิได้ปนฮื้อบอนะครับ พี่น้องครับเข้าไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ พี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับพี่น้องครับเมื่อกี้เห็น ปลามันดึงนะครับ หลังสีเขียวๆหนึ่งครับ พี่น้อง ตอด2-3 บาทนะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ มันถือหรือยังนะครับ พี่น้องครับไปเบิ่งนำกันครับ โอ้กินเป็นขนาดเลย ร้อนครับพี่น้องร้อนครับรุดครับ ครับพี่น้องครับ กำลังดึงครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ครับ แล้วครับพี่น้องครับ ยิงแล้วครับต่อแล้วครับพี่น้อง ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้องถือบ่นี่ครับ โอ้กินเป็นนะวะ หลุดอีกคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยกินเป็นขนาดครับ เอาหลังนี้ก็กินพี่น้องนี่ครับ ยึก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 พี่น้อง สงสัยที่ถึกแล้วครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ขออนุญาตตั้งกล้องกันครับ มาแล้วครับโอ้ มีตัวครับมีตัวโอ้หลุดครับ โอ้ เอาหลังนี้ครับเอาหลังนี้ครับ กินพร้อมกันครับกินพร้อมกัน นั่น ปลาขะแยงครับปลาขะแยงครับ ใส่งามๆครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้มครับ ครับพี่น้องครับขณะนี้กะ2 ทุ่มพอประมาณเนาะครับพี่น้องเนาะ ปลาบ่เข้าพี่น้องปลาบ่ถึกนะครับ กะทายได้แน่บ่ได้แน่นะครับ พี่น้องครับส่วนมากสิเป็นบ่ได้พุ่นล่ะครับ ตอนตั้งกล้องบ่ถึกนะครับ พี่น้องครับ มาถืกเพิ่นมาถืกตอนบ่ได้ ตั้งทายไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาพาพี่น้องเบิ่งผลงานแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ ก็ว่าพอได้ปนบ่นะครับ พี่น้องครับ นี่เด้อครับผลงานครับพี่น้อง พอได้ปนนะครับ ปลาตอง2ตัวนะครับ ก็ว่าสิ ลาบเหนียวนะครับ พี่น้อง ตอง2ตัวกับปลาสะแงงอีก4-5ตัวนะครับ พี่น้องครับ พอได้ปนพอได้แล้วแรงแล้วง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ กินบ่เบิดดอกครับ ลาบเหนียวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อ่ะพี่น้องครับจังได๋ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ ขอลาพระจากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี้นะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ